สู้ลูกสู้ต้องสู้ ต้นอย่าหลบ
ก็ พูดไปหลายครั้งแล้วว่า เลือกไม่ผิดที่ ได้ต้นมาเป็นคู่อะไรเงี้ยแล้วก็สบายใจ สบายใจทุกครั้งที่ทำงานด้วยอะไรเงี้ยอนาคตไม่รู้จะยังไงแต่บอกต้นแล้วก็บอกทุกคนไว้ว่า ขอให้รักที่เป็นเรา รักที่เป็นผมรักที่เป็นต้น นี่ก็เป็นอีก หนึ่งประสบความสำเร็จของผมแล้วก็ต้นที่แบบว่า คนรักต้นเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆเลยที่แบบ คนรักต้นครับแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆ รักครับผมรักต้นอยู่แล้ว
ภูษณุวงศาวานิชากร
เป็นครั้งแรกที่เห็นพี่ยุ่นพูดแล้วน้ำตาคลอนิดๆนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเจอกัน
วันนี้คือแบบ
โอ้ยอุ้ยลืมยุ่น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 ลืมนิดนึงวันนี้
พี่ยุ่น
แม่มาปะ
มาครับ
วันดี วันดีวันดีแม่น้องหรือยังวันดีแม่น้องหรือยังวันดีแม่น้องหรือยังรู้หรือเปล่าแม่น้องอยู่ไหน
นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สายตาสั้นด้วย
ไม้อยู่ไหนอะไม้อยู่ไหนอะไม้อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะครับอ๋ออยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับก็สวัสดีครับ
โน่น
ม้าอยู่ไกลยังเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเลิกงานแล้วไปสวัสดีใกล้ๆนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ต้นมีคนเข้าทางแม่ว่ะ